สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาตรวจเช็คความเรียบร้อยก่อนส่งมอบรถถึงมือคุณลูกค้ากันค่ะ และคันนี้ NETA X SMART สีขาวมุกคันนี้ค่ะ งานเร่งงานด่วนบอกปุ้มปุ้ยได้เลยนะคะปุ้มปุ้ยและทีมงานพร้อมดูแลค่ะ รถกิฟรถเนี้ยบแน่นอนค่ะ จองปุ๊บไฟแนนซ์ผ่านปั๊บออกรถได้เลยทันทีแบบนี้กันเลยค่ะ งานไวบอกให้ปุ้มปุ้ยได้เลยนะคะ วันไหนต้องการอะไรนะคะ ดูแลกันแบบนี้ค่ะขัดเคลือบสีเรียบร้อยแล้วทั้งคันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายในนะคะ เราทำความสะอาดล้างดูดฝุ่นฆ่าเชื้อโควิดกันให้แล้วนะคะ ดูรอบคันกันแบบนี้ได้เลยค่ะ ทั้งภายนอกภายในนะคะ และด้านท้ายนะคะมาดูกันค่ะ อุปกรณ์ฉุกเฉินทุกอย่างค่ะ เราเตรียมให้คุณลูกค้าแล้วค่ะ เดินทางอุ่นใจแน่นอนเพราะปุ้มปุ้ยทีมงานดูแลให้นะคะ อุปกรณ์ฉุกเฉินแบบนี้กันเลยค่ะ สาย Emergency Charge นะคะ แบบนี้ครบครันแน่นอนค่ะ เบอร์ตรงปุ้มปุ้ย 0894945234